ได้ค่ะ
ค่ะ
มแล้ว
เป็นคุณแม่เต็มตัวเลย
เออ
รู้สึกไม่ชินอย่างแรงกับการใส่ชุดเรียบร้อยขนาดนี้
<laughs>
ตอนนี้ตอนนี้กี่เดือนแล้วฮะ
เหมือน
เออ
เออสี่เดือนแล้วค่ะสี่เดือนแล้วพุ่งพุ่งมะรืนนี้ก็คือสี่เดือน
เหมือน เหมือนพักหลังเราพอเดือนหลังมาปุ๊บเหมือนมันท้องโตไวมากเลยเนาะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะโตไวมากก็ก็มีแต่คนบอกเราก็ไม่รู้หรอกนะท้องแรกแต่ว่าเออก็เป็นส่วนที่โตไวที่สุดเลย
สรุปแฝดไหมอะ
ไม่แฝ
อ๋อ
ดใช่ค่ะเดียวๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำทำวิทยาศาสตร์ใดๆแบบ
อ่า
เออ ๆ
พึ่งแพทย์ไม่ได้พึ่งแพทย์เราธรรมชาติไง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทราบเพศแล้ว
ทราบแล้วค่ะ
จะเฉลยไหมคะหรือว่ารอลุ้นกับเพื่อน
เอ่อเฉลยเดี๋ยวจะเรียกพี่ๆมาเฉลยอีกรอบจะมี
โอ้โฮ
<laughs> เพราะว่ามีแบบว่าคือที่ยังบอกไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อะไรเราเราเรามีเรามีทริคแล้วก็เราให้เพื่อนๆเนี่ย
อ่า
ถ่ายกันด้วยเรามีเกมถ่ายใน
อืม
Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะเฉลยในวันเกิดใบเตย
อ๋อ
อืมอย่างนี้อาการแพ้มันยังมีอยู่ไหมหรือหมดแล้ว
พี่หนูไม่แพ้อะไรเลย
เออ
เหรอ
หนูปกติทุกอย่างคือหนูยังไม่ได้ลิ้มรสของอาการอาเจียนใดๆตั้งแต่ท้องมาใช
อ้าว แล้วคุณพ่ออะคะคุณพ่อแพ้ไม่แพ้แทนด้วย
่ ไม่เลยแต่ ใช่ค่ะแต่พี่แมนก็จะจะรู้จะจะเครียดกว่าเราเยอะ
เออ
อืม
ใช่เราสบายมากเราไปไหนมาไหนเราใช้ชีวิตปกติมากใบเตยยังณวันนี้ก็ยังใส่ส้นสูงอยู่บ้าง
นางนางห่วงอะไรเราไหมอะ เราเดินเหิน
เขาห่วงมากค่ะแต่พอเห็นว่าภรรยาไม่ไม่ไม่มีอาการผิดปกติใดๆไม่เขาบอกว่าบางณวันนี้ยังรู้สึกว่าเราเหมือนไม่ได้ท้อง
เออ
แล้วถามถามคุณหมอไหมว่าเออเราไม่แพ้เราโอเค
เออๆ เราโอเคใช่ไหม?
ก็ดีคุณหมอบอกว่าแข็งแรงมากดีมากค่ะคือตรวจทุกอย่างก็แข็งแรง
เออ อืม
มันมีอยากกินอะไรหรือชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะช่วงนี้
ไม่มีเลยพี่หนูกินได้ทุกอย่างเหมือนปกติ
โอ
หนู้ ท้องจริงไหมลูก
นั่นน่ะสิ
<chuckles>
เฮ้ย
ใช
อย่างพี่แมนเอง่เขาสั่งห้ามไหมฮะส้นสูงอะไรเงี้ยว่าแบบให้เผา
เขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเราไม่เซลว่าเวลามางานอย่างเงี้ยแบบเออมันมันไม่ใช่ใบเตยเลย
เออเออ
เออ
ทุกวันเนี้ยแบบไม่อยากออกงานเลยนะพี่เพราะรู้สึกว่าฉันไม่ได้แบบเซ็กซี่ฉันไม่ได้ใส่
เออ
โอ้
ส้นสูง
เออ
พังอ่ะ
ไม่ แล้วส้นสูงที่ใส่หมอ หมออนุญาตใช่ไหมได้มากแค่ไหน?
เออหมอก็บอกว่าเอาจริงๆอ่ะคนท้องไม่ใช่คนป่วย
อืม
เออ
คนท้องยังยังทุกอย่างได้หมดแต่แค่
เออ เลิศ
ระมัดระวัง
ระวังซอฟต์กว่าเดิม
อ๋อ
เออ
ค่ะเออห้ามโลดโผนแค่นั้นแหละ
เออ
เออ
อย่างคุณพ่อเนี่ยเขาแบบมีคุยกับลูกทุกวันไหมคะลูกท้องหรือว่าอะไรไง
อืม โหทุกวันค่ะคนนั้นเป็นคนเป็นมีหน้าที่นวดนวดพุง
เออ เหรอ?
ทาครีมให้ภรรยามาสก์ท้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
เออ
ยังยังห่วง
แล้วแล้ว
ค่ะ
ยังห่วงสวยอย่างนี้แล้วน้ำหนักมันขึ้นแล้วมัน
ใช่ค่ะก็เราก็พยายาม control ให้มันให้มันไม่เยอะที่สุดเนาะเพราะเวลาแบบกลับมาจะได้ง่ายๆแต่ว่าพอพอเวลาผ่านไปไปก็รู้สึกว่าคือเรากลับมาได้อยู่แล้วเราตัวเล็กที่สำคัญแล้วก็รู้เลยว่าคือเนี่ยไม่ได้กิน
เออ อืม
อืม
ต่างจากเดิมไม่ได้กินเยอะมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เลยใช่ค่ะ
อืม ไม่ได้หิวพิเศษ
ไม่ค่ะอืม
เออ
เราเริ่ม
กลัวท้องกลัว
ปกติ
เรามีอาการปวดหลังปวดอะไรไหมเพราะคนตัวเล็กเขาจะ
ท้องลง
นิดหน่อยปวดขา
เขาจะ
เออ
อ๋อ
ค่ะปวดขาพอท้องเริ่มโตมากๆพอน้ำหนักไปอยู่ที่ท้องเยอะมันก็จะเหมือนขาจะเป็นเหน็บชาไวอะไรอย่างเงี้ย
อืมท้องโตเร็ว
อย่างการบำรุงอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอให้เราบำรุงหรือทานอะไรเป็นพิเศษไหมใบเตย
ค่ะก็ทั่วไปเลยแต่ว่าคือทางแพทย์อาจจะมียามาให้ทุกเดือนอยู่แล้วที่ไปซาวดูใช่
อืม กลัวท้องลายไหมกลัวท้องลายไหม?
การเหน็บชา
กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าเออก็ไม่ห่วงเนาะเดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีต่างๆเยอะมีคงมีครีมมีที่มาสก์มี
<chuckles>
อ่า
หลายๆอย่างของคุณแม่ที่เออมาช่วยตรงนี้เยอะ
เออสามีดูแลดีใช่ไหมทา
ดูแล ดีค่ะ ดีมาก
เออ
แล้วอย่างวันที่ทราบเพศแบบทั้งเราและพี่แมนเป็นไงบ้างวัน
อืม
ถูกใจไหม
อย่างวันนั้นอ่ะ
หนู
ใจไหม
ถูกใจไหม
ว่าดีใจมาก
อืม
แต่พี่แวนเหรอ <laughs> พี่แวนไม่ไม่ค่อยดีใจเพราะพี่
อ้าว
อ้าวแสดงว่า
โตแล้ว
<laughs> ไปเลยค่ะ
แสดงว่าเป็นลูกผู้หญิง
พี่แวนไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะพี่
เพราะพี่แอนเนี่ย
แต่ว่าเราก็โอเคแหละก็
เออ
เออ
อืม คือคือเราบอกเขาแต่แรกแล้วว่าอย่าคาดหวังเยอะอื
เออ
อืม
แต่ว่าตัวเขาก็ไปคาดหวังไปเยอะเลยเครียด
ม ใช่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอทายเพศแต่ว่าหลาย ๆ คนก็ทายถูกแหละ เพราะว่าเห็นคุณแม่แบบสดใสไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างนี้เราเสีย self ไหมเลยถ้าสมมติว่าเราน้ำหนักมันต้องเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย
ถือสิ
ไม่หรอกค่ะ เราก็เต็มที่เนาะเพราะเราเข้าใจทุกอย่างอะว่ามันมันมีทั้งด้วยน้ำหนักตัวน้องในครรภ์ตัวน้ำคร่ำต่างๆ
อืม อืม
ที่มันรวมกันเนี่ยพอพอคลอดแล้วก็จบค่ะ
อืม
อืม
เออ
อย่างงานตอนนี้ก็คือแบบลด
อืม
เบรกไปเลย
เลยใช่ไหม
พักไปเลย
ใช่ค่ะเบรกเลยแต่ว่าหนูจะมีซิงเกิล
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
เออเป็นที่ถ่ายทำไว้ก่อนแนวนี้
แล้วมันจะต้อง
ไม่ค่ะ ถ่ายเดือนหน้านี่แหละ
อ๋อ
เป็นเพลงเต้นหรือว่ายังไง
แล้วเต้น
อันนี้อุบพี่ๆไว้
อ่า
เออ
ก็จะเจอซิงเกิลแบบสำหรับมัม
เหรอ
เออ
แล้วเธอไหวแค่ไหน
<laughs> เพราะว่าหนูอะมีเพลงอยู่อืม
เออ
คือตั้งใจไว้ว่าแบบจะจะตอนนี้เลยหรือว่ายังไงใบเตย
ใช่ค่ะ คือ คือเราปรึกษากับค่ายแล้ว มันก็เป็นเพลงที่ที่คุณแม่สามารถอยู่ แล้วก็คือใบเตยไม่ได้เป็นอะไรเลยอะอย่างที่บอกอะหนูทำได้ทุกอย่างเลยพี่อืม
เออ เออ เออ
แล้ววันนี้จะ
แต่แค่เซ็กซี่ไม่ได้
เต้นก็ยังเต้นได้ โอ้ใช่ แต่แค่ใส่ชุดชุดแบบเดิมก็ไม่สวยเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชุดแบบเซ็กซี่
ไม่
โป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เท่าเดิม
แล้วทำ แล้วทำเพลงก็จะแบบกลมๆอย่างนี้เหรอ
นิดนึง คือเขาก็อยากให้แบบนั้นเขาอยากให้เป็นแบบเป็น
เออ
sexy mom อะ
เหรอ
อ๋อ เป็นอีกแนวหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
จะมีแบบแบบเปลือยไหมเปลือยโชว์อย่างนี้ไหม
อืม
อันนี้ต้องรอดูค่ะ
เออ
เพราะวันนี้เราเห็นภาพเราท้องเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอ้แปลกมากเอาจริงเนี่ยชินนี่เขินมากเลยนะไม่ชินเลยไม่ชินกับกับการใส่ชุดอย่างนี้เลย
อืม
เพราะมันไม่ใช่เราเลยอะแบบงงมาก แบบว่าน้องเปิดมาให้ว่านี่วันนี้ต้องใส่ชุดนี้มางานแล้วเราแบบเฮ้ยแบบว่าฉันขอแบบเซ็กซี่ไม่ได้หรอแบบรัดรูปเหมือนที่ฉันเคยใส่ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นางก็บอกว่าไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบว่ามันมันมันเห็นท้องมันเอ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปกดเนาะอืม อย่างคนรอบตัวเขามีทักเราไหมว่าเปลี่ยนไปยังไงบ้างพอเราแบบมีลูกอย่างเงี้ยใบเตยหรือไม่เปลี่ยนไปเลย
ก็เปลี่ยนทุกอย่างอะเขาบอกว่าหนูหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบเออในรูปในไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
คือไม่หรอกประเด็นนะมันเซ็กซี่ไม่ได้แค่นั้นเองเพราะมันใส่ชุดแบบสไตล์เราแต่ก่อนไม่ได้แค่นั้นเอง
มันขัดใจมากแค่ไหนเนี่ย
ดูเหมือนเขาขัดใจมากเลย
ขัดใจ
เออ
ขัดใจมากค่ะขัดใจมากแต่ว่าเออเราก็รู้สึกว่ามันก็คงได้ได้เปลี่ยนแนวแหละเอออย่างเงี้ย
อืม อืมแต่หลายคนก็ลุ้นว่าแฟชั่นคุณแม่ที่แบบว่าหลายๆคนเขานิยมถ่ายกันใบเตยจะถ่ายไหมคะ
รอเออ
ก็น่าจะมีค่ะน่าจะมีคือเนี่ยพยายามแบบว่าเอ่อ adapt อย่างอย่างชุดเมื่อวานที่พี่ๆชอบอย่างเงี้ยเราก็เออเราเราอยากยังอยากใส่แบบนั้นในทุกๆวันนะแต่ว่าก็รู้ว่าเดี๋ยวพอท้องโตกว่านี้มันก็คงจะจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แต่เดี๋ยวนี้คือไม่มีคุณแม่คนไหนที่ใส่ชุดคลุมท้องเลยทุกคนแบบว่าเป็นเสื้อแค่นี้กางเกงตรงนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยโชว์ท้องเน้นโชว์ท้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคก็คงพยายามแบบว่า
อืม เออ เออ เออ
พยายามมีพลังในการแต่งตื่นขึ้นมาแต่งตัว
อืม
อืม
create เสื้อผ้าสำหรับแบบ sexy mom ให้ดีที่สุดแหละ
อืม
อันนี้จะมีถ่ายอะไรยังไงครับเป็นงานจ้างหรือตั้งใจจะถ่ายเองใบเตย
อืม ก็เราเอาจริงๆงานจ้างมีทุกวันอยู่แล้วในเรื่องของการรีวิว
อืม
อืม
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะมีส่งมาตลอดทุกวันช่วงนี้เราก็ค่อยๆทยอยอืม
อ๋อ อืม
แสดงว่าอาจจะแบบมีถ่ายแบบว่าเป็นแบบภาพศิลปะที่แบบว่า
เซ็กซ์
เออ
แม่
เออ
มีมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนมีแน่นอน
เปลือย คือเปลือยหมดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออคือใบเตยอยากให้เป็นงั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราเราจะต้องดูท้องเราด้วยอะว่ามันสวยเพื่อศิลปะแค่ไหนเนาะ
เออ จับพี่แมนมาเปลือยด้วยไหม
อันนี้ต้องถ่ายคู่ใช่ไหม
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูดูดูเรทราคาที่ต้องไปถ่ายก่อนนะคะ
ไม่แล้วแล้วเขายอมละเขายอมไหม
ก็พี่แมนก็น่าจะโอเคค่ะแต่ว่านางก็ต้องไปฟิตทงฟิตหุ่นอะไรหน่อยแหละ
เออ อ๋อ
แต่ถ้าราคาดีก็มีส่วนในการตัดสินใจ
ใช่รับรับหมดค่ะตอนนี้ก็ก็มีเริ่มมีสินค้าทยอยติดต่อพรีเซนเตอร์มาเยอะเราก็ต้องมีถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้ว
เออ เออ อ่ะพี่
เออ
แล้ววันนี้เราสี่เดือนแล้วพี่แมนเห่อะแค่ไหน
แมนเหอะ เหอะแค่ไหน
เห่อะมากเห่อะมากค่ะก็ก็ดีเนาะเขาก็
เตรียมห้องลูกเรียบร้อยเลย
เตรียมห้องลูกเรียบร้อยใช่เริ่มดูแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้กันเริ่มแบบเออดูว่าจะตั้งคอกลูกอยู่ในบ้านตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แต่เขา เออ
ตอนนี้ของเต็มบ้านยังคะของลูก
ยังยังยังค่ะเราก็คือหลักๆอะที่ผ่านมารอรู้เพศ
เออ
อ่าแน่นอนค่ะแล้วก็เนี่ยพอพอทราบเพศกันแล้วก็ก็ค่อยๆเขาเรียกว่าดูทุกอย่างแต่ทุกคนเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบ
เออ
อืม
รอให้แบบเจ็ดเดือนอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าเพื่อนๆจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนซื้อมาให้เอง
อืม
ไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคไม่ได้ซีเรียส
เออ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 
อย่างชื่อเชื่ออะไรอย่างงี้คุณพ่อคุณแม่มีคุยคุยกันยังคะ
อืม เตรียมพร้อมไว้หรือยัง
เตรียมพร้อมหมดค่ะเตรียมพร้อมหมด
โอ
แสด้งว่าเหลือเวลาคลอดอย่างเดียวแล้วเนี่ย
แล้ว ใช่ใช่ใช่ก็เดือนสิงหาค่ะ
เออ
จะคลอด
อืม
ก็เป็นผ่าคลอด
เองหรือว่า
อันเนี้ยเดี๋ยวหมอเขาขอรอตัดสินใจใกล้ๆวันเพราะว่าเราคือทุกคนอะอยากให้คลอดธรรมชาติอยู่แล้วค่ะแพทย์ทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องรอว่าเอ่อในส่วนของน้ำหนักลูกในส่วนของอวัยวะต่างๆลูกเขาจะเขาคือเราตัวเล็กมากมันมันจะออก
เออ อืม พร้อมแค่ไหน เออ
จะผ่าไหม
มาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือวิธีผ่าดีกว่าอะไรเงี้ยต้องดูใกล้
อืมนี่ ต้องต้องต้องรอแบบเลิกษ์ดีเลิกษ์มงคลเลยเลยหรือเปล่า
ๆถ้าผ่าเนี่ยรอเลิกได้แต่ถ้าคลอดเองอ่ะไม่ไม่สามารถ
อืมอืม
ก็ตาม
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติ
แล้วเราเลือกแบบไหนเราเลือกแบบไหน
ต้องรอแพทย์ตัดสินใจ
อืมอ่ะถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมากับของขวัญวาเลนไทน์
อ๋อ
ค่ะ
ของขวัญใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มากก็ดีค่ะคือเอาจริงๆนะเขาซื้อให้ลูกแหละ
สมนะ อ้าว
คือถ้าไม่มีลูก
ลูกขับไม่ได้นะ
ถ้าไม่มีลูกอะเราก็คงไม่ได้
เออ
<laughs> หนูว่าแต่ว่ามันก็เพื่อลูกอะเนาะพอผู้ชายอะพอเขามองเห็นอนาคตอะไรเงี้ยก็เอ้ยจากที่เป็นแบบหนุ่มโสดใช้รถแบบเดี่ยวๆเออก็เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นรถครอบครัวเอส
สปอร์ตเออ เออ
ยู วี นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อันนี้มูลค่ามันขนาดไหนคะใบเตย
มูลค่าก็ตามตามแบรนด์ที่เห็นนะคะ
เออ
อืมเป็นล้านเนาะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราอยากได้อยู่แล้วป่ะคะหรือว่า
หนูเฉยๆหนูโอเคแต่
อืม
เออ
นู่นเขาเขาชอบอยู่แล้วพี่
อ
เขาปรึกษาเรา
แมนอยากได้อยู่แล้ว
ืม
ก่อนไหมเขามีขอว่าถามเราว่าอยากได้หรือว่าอะไรไงหรือเขาไปซื้อมาเลย
ไม่เลยค่ะวันเดียวอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บรับโชค
อื
คือเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ม
ใช่ค่ะก็ดีใจ
เออ
เห็นบอกว่าถ้าลุงนี้มีแฝดสามเลย
ใช
เออ่
รู้อย่างนี้จะคลอดแฝดให้เลย
เออ
ไม่หรอก คือถ้าย้อนเวลา ถ้าย้อนเวลาได้หนูก็อยากทีเดียวไง
เออได้
เออ
เพราะเนี่ยเออเขาก็บอกว่าอยากให้มีให้อีกหลังจากนี้คือมีเยอะต่อเลย
จบ
แสดงว่าต่อคิวเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราว่ายังไงเขา request มาขนาดนี้
เราก็บอกว่าใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวขอฉันหายใจหายคอหน่อย
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่ามันก็คือคนท้องเนี่ยหนูไม่ได้แพ้อะไรเยอะจริงแต่มันจะมีอาการอ่อนเพลีย
เออ อืม
มันจะมันจะใช้ชีวิต slow life มากขึ้น
อืม
เคลื่อนไหวช้า
มากๆกับความเป็นใบเตย
อืม
พี่แม่ request กี่คนอะเตย
อืม อุ้ยเขาอยากได้เยอะมาก
โอ้โห
โอ้หนูก็งงมาก
<laughs>
แต่เราก็บอกว่าคือณวันนี้สามคนก็เต็ม max แล้ว
อ๋อแสดงว่าอนุญาตสามคนเนาะ
ค่ะ
อนุมัติก่อน
อนุมัติก่อน แต่ว่าหรือว่าถ้าเหนื่อยมากก็แค่คนเดียวละค่ะ
โอ้
ยังงานตอนนี้ระวังยังไงคะเตยยังรับพวกรีวิวไปก่อนแล้วพวกงานหน้าจอ
ใช่ใช่ค่ะ งานหน้าจอเนี่ยอย่างเรื่องละครเนี่ยยาวน่าจะพักยาวใช่ค่ะ
ยาวเบรกยาว
แต่เพลงเนี่ยด้วยความเราเป็นนักร้องอ่ะมันมันยังทำอะไรหลายๆอย่างได้ก็ก็น่าจะเป็นเพลงอืม
อืม มีมีเจ้าภาพกล้าจ้างตอนท้องไปร้องเพลงไหมนี่
คือคือตอนนี้ใบเตยก็บอกกับบริษัทว่าเอ้ยความจริงต้องขอบคุณบริษัทมากๆที่ที่ยังแบบเอ้ยยึดมั่นที่ปล่อยซิงเกิลให้เราตอนนี้เพราะตอนแรกกับใบเตยสั่งหยุดไปแล้ว
อืม
แต่พอดีมันมีเพลงมาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคกำลังเราไหว
อืม
อืม
โอเคมันก็มันก็
บอสไม่ไหวแล้วเอาเอามือขึ้นเอามือขึ้น
ทำให้ค่ายก็บอกว่าโอเค ออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเราอาจจะได้แบบคอนเทนต์อย่างอื่น
เอามือขึ้นเอามือขึ้น ปิดไหม
คือใบเตยไม่ได้หวังงานจ้างคอนเสิร์ตอะไรเลยเพราะว่าสรีระเราตอนนี้มันไม่
มันติดแท็กไม่
ไม่ได้แล้ว
สามารถไปโชว์ใครได้หนูอายคนเนาะตอนนี้
โอ้ <laughs> เออเออเออ
<laughs> มันก็เลยแบบว่า เออค่ะ ก็ก็เราออกมาเพื่อเพื่อใจรักแหละเอาจริง
เออ
แล้วก็อยากให้แฟนเพลงได้ฟังด้วย เพราะมีคนถามมาเยอะมากว่าคุณแม่จะมีเพลงออกอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างพวกแดนเซอร์เองหรือว่าทีมงานในวงดนตรีตอนนี้คือเราช่วยเหลือเขายังไงลูกหรือว่า
ช่วยเหลือเขายังไงก็คือตอนนี้ทุกคนก็มีบางคนก็ไปเต้นกับศิลปินคนอื่นค่ะ แล้วก็มีบางคนก็ไปรับงานในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็โอเคก็คือทุกคน happy
อ่า
ก็น่าจะแบบว่ารอเราหลังจากแบบคลอดเสร็จเอ่อให้นมลูกเสร็จอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าโอเค
อ่า
งานหน้างานหน้าเดี๋ยวงานหน้าจะภาคเทศ
มึงมึงไม่ถือมึงไม่ถือไม้มึงไม่เห็นใจฝั่งนี้ร้อน
ขอ insert
มึงดูพี่บวงสรวงดูหน้าดิ
ข้างหน้าก็หัวลงหน่อย